ทุกคนเราอยู่ที่เชียงใหม่แต่เราเจอนราชาชักจากทุกคนจากนี่ ร้านอยู่ที่ตรงถนนวัวลายทุกคนจ๋านี่ฮะบรรยากาศด้านใน ชิลๆมากๆแล้วก็ด้านนอกเราก็จะเห็น นะฮะ สบายๆเลยนะครับทุกคนเข้ามาได้เลยมาประตูเชียงใหม่ก็เดินถนนวัวลายผ่านวัดศรีสุพรรณวัดหมื่นสารมาแล้วก็จะมีเป็นแหนมกล้วยทอดกล้วยมันอย่างเงี้ยก็มีทุกคนนี่ฮะออกมาดูข้างนอกนะฮะตรงนี้ถนนทิพยเนตรใช่ไหมที่เขาบอกว่าไปสวนบวกหาด แต่ถ้าตรงไปตรงนี้ก็เป็นหายยาไปลัคกี้พีคอกไงลัคกี้แพนด้าเราชอบพูดผิดเนาะลัคกี้แพนด้าโรงแรมค่ะทุกคนนี่ ถนนวัวลายทั้งเส้นเลยเป็นถนนคนเดินแห่งแรกของเชียงใหม่ก็คือถนนวัวลายนะอีกที่หนึ่งก็คือท่าแพตรงวัดพระสิงห์ตรงนั้นทะลุไปเจดีย์หลวงอะค่ะ ทุกคนก็จะเป็นอีกถนนหนึ่งนั่นวันอาทิตย์ค่ะจะเป็นถนนคนเดินทุกวันอาทิตย์แต่ถ้าเป็นตรงนี้จะเป็นวันเสาร์ทุกคนทุกวันเสาร์นี่จะเปิด8 โมงถึง5 โมงนราชาชักชานาราไงชาชักเขาดังอยู่แล้วทุกคน เขาดังอยู่แล้วอันนี้ไม่ต้องพูดเยอะเลยนะฮะ นี่ฮะ โอ้ยเดินไปเนี่ยประตูเชียงใหม่ตรงไปเลยทุกคนตรงไปเรื่อยๆประตูเชียงใหม่แล้วอ้อมไปประตูท่าแพได้ทุกคน ชอบร้านนี้มากเลยเข้าไปรู้เลยว่าเขาเป็นมิตรมากๆนะฮะเห็นไหมเมื่อกี้อีกร้านหนึ่งอ่ะต้องแบบนู่นนี่แบบนี้แบบว่าอะไรไม่รู้เรื่องเยอะไปหมดเลยทุกคนขนาดไม่ใช่เจ้าของนะฮะเห็นไหมถึงบอกว่าฟ้าดินไม่ใช่จะลิขิตให้เรามาเจอทุกร้านแล้วเราจะได้คลิปนะฮะบางทีมันต้องคุยกันและท่าทางของคนเนี่ยนะฮะพนักงานก็มีผลในการส่งให้เป็นสิริมงคลกับร้านด้วยนะนี่ฮะ เลี้ยวขวานี่ไปถนนทิพเนตรไปสวนบวกหาดที่บอกว่าน่าจะมีร้านแกงใต้เมื่อกี้เขาแนะนำด้วยค่ะ เขาแนะนำว่ามีร้านเปิดใหม่นะฮะทุกคนมา นี่ค่ะได้แล้วของเรานะฮะ ทุกคนเมมเต็มแล้วจ้ะถ่ายได้ประมาณหนึ่งแล้วทุกคน ต่อด้วยช่องนี้เลย นะฮะ อันนี้จะเป็น signature นะฮะ signature ชาเขียวนมชาชักเนี่ยฮะ อันนี้คือตรงนี้เป็นสถานีชุมชนตำรวจหายยานะก็เรียกว่าตำบลหายยาแต่ถนนวัวลายซึ่งถ้าเกิดขับไปเรื่อยๆใช่ไหมครับเราก็จะเจอ สี่แยกไฟแดงตรงนั้นก็จะเลี้ยวขวาไปเขาเรียกว่าถนนหายาเลี้ยวซ้ายก็จะเป็นถนนศรีปิงเมืองซึ่งจะมีวัดศรีปิงเมืองโรงแรมลัคกี้แพนด้านี่แหละทุกคนแล้วก็จะออกคลองแม่ข่าก็ได้นะตรงนั้นนะเดินชมเมืองไปเรื่อยๆเห็นไหมเชียงใหม่นี่ทำเลทองมากๆเดินไปไหนถึงกันหมดเลยถ้าไปทางนี้ก็ไปอนุสาวรีย์รูปปั้นวัวลายช้าง รูปวัวฮะวัดหมื่นสารก็จะมีต้นมะขามอายุ100 ปีแล้วก็วัดศรีสุพรรณนะฮะที่มีโบสถ์ที่ทำด้วยเงินหลังสวยมากท้าวเวสสุวรรณทำด้วยเงินพระพิฆเนศทำด้วยเงินที่แบบโบสถ์นี้ก็คือได้ชื่อว่าเป็นหนึ่งเดียวในโลกนะฮะเป็นหนึ่งเดียวแห่งเดียวในโลกเลยที่ทำด้วยเงินทั้งหลังเลยโบสถ์นะฮะอุโบสถนะทุกคนก็ไม่ไกลจากนี่ฮะนราชาชักทุกคน นะฮะนราชาชัก นะฮะ นะฮะ นี่ก็จะเป็น banana cake banana chips นะฮะ นี่ฮะทุกคนไปเดี๋ยวเรา เนี่ยทุกคนนราชาชักป้ายน่ารักมากคือกันเองมากนี่บ้านยำตำ20วันนี้ก็อร่อยนะ นี่ก็อร่อยทุกคน รสมากยังไม่เปิดทุกคนก็เปิดช่วงเย็นหรอ อ๋อเปิดช่วงเย็นเนาะตำ20แต่อย่างอื่นก็เป็นเมนู6999 20 40อะไรก็มีค่ะทุกคน ถึงนี่ที่จอดรถใช่ไหมอ๋อนี่ที่จอดรถหน้าบ้านไข่กระทะไง โอ้ย3ร้านติดกันเลยเหรอ อ๋อนี่ฮะหน้าบ้านไข่กระทะอยู่ตรงนี้แล้วก็เดินไปก็จะเป็นโอ้ยรถสีเหลืองทุกคนไปจอมทองพระธาตุสีจอมทองทุกคนเป็นพระธาตุที่คนเกิดราศีเกิดปีชวดจะต้องไปสักการะนะครับ1ใน12ราศีนั้นก็คือพระธาตุสีจอมทองคนที่เกิดปีหนูทุกคน นะฮะแต่ปีนี้เป็นปีมะเส็งงูเล็กคนที่เกิดปีงูเล็กจะต้องไปไหว้ เจดีย์ชเวดากองค่ะทุกคน ถึงจะเฮงจะปังขึ้นนะครับนี่ฮะ ตรงนี้เลย ย้อนหลังเนี่ยหาถนนวัวลายที่เราเดินมาใช่ไหมแต่ถ้าเกิดไปเส้นนู้นนะฮะก็จะไปทิพยเนตร เดี๋ยวต้องไปค่ะเพราะว่ามามุมเนี้ยคนชาวโลกก็อาจจะยังไม่คุ้นเท่าไหร่เพราะว่าคนส่วนใหญ่จะชอบขึ้นดอยแล้วก็ลืมไปว่าในเมืองเนี่ยมีความหลากหลายสวยงามวัฒนธรรมวัดแล้วก็มีความแซ่บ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 ทุกคนอ่ะพูดเยอะเดินแล้วทุกคนจ๋า เดินกลับโรงแรมทุกคน เนี่ยสวยมากทุกคนชอบจังเลย เนี่ยเดินตรงนี้จะเป็นสี่แยกตรงไปก็เป็นแยกสนามบินจ้ะ นะฮะเลี้ยวขวานี่ก็ไปถนนหายา มหิดลถนนมหิดลได้เลี้ยวซ้ายก็ลัคกี้แพนด้าทุกคนแล้วก็วัดศรีปิงเมืองโอเคเนาะทุกคนจะได้ประติดประต่อว่าเชียงใหม่เนี่ยมีอะไรน่าสนใจเยอะมากมาให้ครบถ้วนนะครับฉะนั้นใครไม่มาวัวลายเนี่ยถือว่าพลาดมากเพราะว่ามีถนนสายวัฒนธรรมด้วยทุกคน โอ้ยทุกคนดูดอกอันนี้ดอกอะไรดอกกุยช่ายเหรอ โอ้ยดอกกุยช่ายทุกคนตอนนี้ดอกอะไรไม่รู้สวยมากเลยอ่ะ ชอบจังเลยนี้ดอกกระดังงาไหม มีมะเขือด้วยนี่ดอกกระดังงาด้วยทุกคนดูสิ เนี่ยทางเข้าโรงแรม Lucky Panda นี่ทุกคนวัดศรี วัด ศรีปิงเมืองนี่โรงแรมแพนด้าอยู่ตรงนี้จ้ะ สัญลักษณ์ Lucky Panda ก็จะมีรถตู้รับส่งถึงสนามบินเลยทุกคน ออกตรงไปนี้ก็ไปคลองแม่ข่าได้ทุกคนครับทะลุถึงกันหมดเลย ลัคกี้แพนด้าสัญลักษณ์เดี๋ยวพาไปอวดห้องดีกว่า นี่ครับทุกคน